ครับ เบิดแล้วครับ <laughs> นะครับ
ครับ นะครับ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ มื้อนี้ก็สิมานะครับ เฮ็ดเมนูนะครับ แกงมาม่าใส่ไข่นะครับ นี่ครับ ตอกไข่ก็ลงก่อนนะครับนะ ต้มให้น้ำเดือดก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ไข่นะครับ นะ ผมจะใส่สองหน่วยนะครับ ต่อมาม่าหนึ่งห่อนะครับ นะ ไข่ไก่นะครับ จะเดี๋ยวตักน้ำออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมใส่น้ำหลายนะครับ กะผิดนะครับนะ กะบ่ได้เฮ็ดกินนะครับ เหิงเติบนะครับนะ เกี่ยวกับเมนูนี้นะครับ กะบ่เป็นหยังนะครับ น้ำหลายกะตักออกนะครับ <laughs> นะครับ กะต่อไปนะครับ กะเดี๋ยวรอนะครับ ให้ไข่มันอันนั้นซะก่อนนะครับ นะ ให้ไข่ไก่มันสุกก่อน ว่าง่ายนะครับ นะ เอาน้ำออกอีกนะครับ ต่อไปก็ครับ ขยี้นะครับ มาม่า แล้วก็ให้มันมุ่นนะครับนะ ก็แล้วแต่มักนะครับ บางคนก็มักเป็นแบบว่าเป็นเส้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสำหรับผม ผมมักแบบว่ามุ่นนะครับนะ ครับ มาม่าก็เป็นมาม่าสีเหลืองนะครับนะ ก็น่าจะฮู้นะครับว่ายี่ห้อหยังนะครับ ก็บ่อยากเว้านะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ นี่นะครับ นะ เทลงไปนะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับ ก็คนซะก่อนนะครับ ให้มันมาม่ามันสุกนะครับ ให้มันเปื่อยกว่านี้นะครับ นะครับ จะค่อยใส่ ให้น้ำมันน้อยกว่านี้นะครับ ค่อยใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็มีแค่เครื่องปรุงมาม่านะครับ บ่มีหยังหลายนะครับนะ จะใส่ลงไปนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆนะครับ เมนูนี้นะครับ ไผก็เฮ็ดได้นะครับ <laughs> นะครับ นี่ ต่อไปก็ใส่น้ำมันหมูนะครับ เนี่ย ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ นะ ครับ คนจักหน่อยนะครับ ก็เสร็จนะครับนะ มาม่ายี่ห้ออื่นก็ มันก็แล้วแต่มักนะครับนะ ครับ ต่อไปก็เทลงนะครับ จะเป็นอันว่าเสร็จนะครับนะ จะพร้อมรับประทานนะครับ ง่ายๆนะครับ เมนูนี้นะครับ
ครับนะ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็มากินเมนูนะครับ แกงไข่ใส่มาม่านะครับ ก็เป็นเมนูที่ว่าผมมักนะครับนะ แล้วก็มื้อนี้ก็บรรยากาศนะครับ อ้าวนะครับ ก็ผมก็เลยแบบว่าฟ้าวถ่ายนะครับ เพราะว่าตอนบ่ายๆนี่บางทีอาจจะฝนตกนะครับนะ ฟ้าฮ้องนะครับ ผมก็เป็นคนย้านนะครับนะ ครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับนะ นี่ฮะ กินกับข้าวเหนียวครับนะ ครับ กินข้าวตอน 10 โมงครับ นะครับ เนี่ย กะโดนเติบนะครับ ที่ผมบ่ได้กินแกงมาม่าใส่ไข่นะครับ ไข่ไก่นะครับ กะนะครับ เมนูบ้านๆ นะครับ นะครับ ถ้าหน้าตาบ่หล่อก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าบ่ได้แต่งตัวนะครับ <laughs> นะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็แบบว่าบรรยากาศก็เริ่มครึ้มนะครับ เพราะว่าน่าจะฝนตกมื้อนี้นะฮะ เพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ฮ้อนแฮงนะครับ นะ ว่าสิแกงผักหวานนะครับ นะฮะ เฮ็ดคลิป แต่ว่าว่าสิไปหาอยู่ แต่ว่ามันฮ้อนนะครับ นะ แดดแฮะฮ้อนนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปนะครับ นะ ครับ แซ่บครับ นะ แซ่บอีหลีนะครับ บ่ได้แสดงครับ นะฮะ นี่ครับ โอ้ย บางคนบ่เคยเฮ็ดนะครับ บ่เคยกินนะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ มาม่าหมูสับนะครับ กับไข่ไก่นะครับ นะ เป็นมาม่าหมูสับนะครับ สีเหลืองนะครับ จะแซ่บนะ แต่ถ้าเป็นมาม่ามาว่ายำยำจัมโบ้ มันส้มนะครับ บ่แซ่บนะครับ ครับ โอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ มันฮ้อนครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยเด้อครับนะ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ กะว่าสิกินตำบักหุ่งนะครับ แต่ว่ามันบ่มีบักหุ่งนะครับ นะครับ กะเมนูบ้านๆ นะครับนะ กะคือว่าแหละนะครับ อื้อหือ สุดยอดครับ นะครับ ครับ เบิดแล้วครับ <laughs> นะครับ โอ้ย แซ่บครับ สุดยอดครับ นะครับ กะคลิปนี้นะครับ กะจบเพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับนะ ถ้าเว้าอิหยังผิดกะขออภัยนะครับ อภัยให้กันนะครับ สำหรับมื้อนี้กะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย